คุณครูมา ไปกดโหวตห้องกลางเถอะ ชัวร์คุณครูชัวร์
ชัดเจนเลยคุณ
มา
ชัดเจนเลยไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอกโซล่า
เออไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก
กูว่าแล้วตูมั่นใจแล้วว่ามึงแน่นอน
ใช่เลย
นี่ไง
<laughs> ตายไปนะ
ดูแดก
โอ้ ไม่ได้เป็นอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย เอ่อ มันไม่ได้เป็นเลยอ่ะ ดึดดึด โอเคเรียบร้อย อย่าใช้ได้เทเล อะไรเนี่ย โอเค เอ่อไม่น่าใช่นิวคุงแล้วค่ะ
คุณครูครับ
โอ้โห
มีจะพูดไหมคุณครู
ผมจะบอกว่า
ทำไม
ผมตามคุณยิปมาแล้วเห็นคุณครูกับโซล่าลงไปข้างล่างแล้วคุณครูก็กลับมาหาศพเลยศพได้ไงกันแน่
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมเดินเลยศพไป ผมเพิ่งเห็น
เพราะเป็นคนฆ่าใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นคนฆ่า ผมเห็นศพ
เมื่อกี้จุดที่เราอยู่มีศพด้วยเหรอนิวคุงเรามองไม่เห็นเรา
นั่นมันมีคือผมเดินผมผมเห็นสองคนไปด้วยกันคือคุณครูกับโซล่าเข้าไปในห้องนั้นแล้วแล้วผมก็เลยเข้าตามไปเพื่อดูว่าแอบเนียนกันหรือเปล่า
ผมไปกับโซล่าเพราะว่าผมจะไปปั่นจุดเดียวกันไงเออ
อ๋อ
แล้วโซล่าตายไงแล้วคุณครูก็เดินอยู่ข้างผมตรงศพ
มีอะไรจะคัดค้านไหมคุณครู
เราเราเชื่อนิวคุงเพราะว่าเราเห็นนิวคุงยืนทำภารกิจแล้วก็เดินมาพร้อมเราพอดีแต่เราไม่ทันได้เห็นทันไม่ทันได้เห็น
ท่านครูว่าไงท่าน ผมก็เห็นท่านนิวคงแอบสอดส่องอยู่
ผมเดินผ่านเธอหลายรอบ
ศพ
ท่านนี่ก็แค้นท่านโซล่านักหนาเนี่ยท่านนะ
ไม่หรอก นั่นดิโซล่าทำไมต้องแค้นเรา
เป้าหมายที่ฆ่าง่าย
แล้วเกสแล้วเกสว่าไงเกส
อ๋อ
หืม
พี่เกตต้องเชื่อผม
เรา
เห็นเกสไม่
แล้วพี่เกต
ไม่เห็นอะไรเลย
โหวต
เออเนี่ยพี่เกต
เห็นเกสไม่โหวตไง
ท่านที่ไม่เห็นอะไรเลยคือไม่เชื่อเหรอ
ท่านโคโหวตท่าน
เราไม่เห็นอะไรเลย
อะไรก็ว่าไป
โหวตโหวตโหวตใช่ไหมโหวตได้ได้ผมโหวต
บัวตัวเองแล้วล่ะ
ผมโหวตโซล่า
เต็มไป โซล่าตายแล้ว
หัวโซล่าอะไรเราโซล่าตายไปแล้วเนี่ย
ตายไปแล้ว เอ้ย
ไปใส่คนไม่ดี
เออ
ไปจ้ะ
ไอ้นี่ตายไวไม่เป็นคนก็เป็นฆาตกรเป็นใช่ไหมเออ
กล้าโซล่า เป็น
นั่นไงจริงด้วย
เอ้ยทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้โถเอ้ย
คิดว่าเดี๋ยวก็มีคนไปเปิดไฟนะคะเพราะฉะนั้นเราคงไม่ต้องไปเปิดหรอกคิดว่างั้นนะ เราโหลดนี้ก็ภารกิจเราก็จะเสร็จแล้วโอเค โอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งจุดเหรอ ควรจะตรวจสอบไหมว่าว่าใครตายไปแล้วบ้างอะ แต่ไม่มีเบาะแสเลยนะคะแต่คิดว่านิวคุงไม่ใช่แน่ๆ ไม่ได้อ่ะ อ้าว
ผมจะกระบอกว่าผมทำ quest เสร็จแล้ว
โอเค
เราก็ทำ quest เสร็จแล้วเหมือนกัน
เรายังไม่เสร็จ
แล้วฉันก็ติดตรง
น้องไม้
เลย
ประตู
น้องไม้ตาย
ผมยังเหลืออีกประมาณ
อ่ะตอนนี้ต้องถามก่อนว่าใคร
อืม
quest ยังไม่เสร็จเราจะได้เดินติดตามคนนั้น
พี่พี่ พี่ยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จ
ผมผมยังไม่เสร็จ
ผมยังไม่เสร็จแล้ว
แล้วท่านแบงค์อ่ะ
อืม ผมยังเหลืออีกสองสามอัน
ผมก็เลยเยอะอยู่
โอเค งั้นเดี๋ยวจะเริ่มที่ใครก่อน
ท่านนิวก่อนก็ได้ครับผมไม่รีบ
ครับ
แต่ skip
กีบ
ถ้าผมถ้าผมเสร็จแล้วผมจะเดินวนสามรอบนะ
เสร็จแล้วจริงๆด้วยค่ะ quest เราหมดแล้ว นะคะตอนนี้ อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย
ไม่พี่แบงก์ก็พี่เกต
เฮ้ย
เพราะเพราะเห็นเห็นเห็นวับหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่า น่าต้อง ผมว่าน่าจะเป็นท่านเกรซ
เต็ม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 สองตาเลยท่านแบงค์
ฮะไม่ไม่ก็เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตนะว่าใครแต่ว่าท่านนกเขาบอกว่ามีแค่สองคน
โอเคเห็นท่านอยู่หลังของนิวคุงเลย
เอางี้เอางี้เราจะโหวตใครก็ได้เสร็จแล้วเราจะวิ่งไปที่ปุ่มแอดมินโอเค
โอเคครับผมเอางั้นเดี๋ยวผม
เออเคยเห็นท่านอยู่หลัง
เธอเชื่อใคร
หมายถึงยังไงเราจะโหวตใครก็ได้
นิวคุงเลย
อ่าถ้าเกิด
คือรีบโหวตแล้วก็รีบไปกดปุ่ม
ต้องเรียกคนนึงอ่ะให้ตายเลยอ่ะให้ตายเลย
อ๋อโหวตโหวตเช็คแต่ว่า
อ่ะ ไม่โหวตเดี๋ยวนะแล้วเธอโหวตอะไร
แย่ละสิ
ก็ท่านแบงค์โหโทษเราเราบอกว่าเราเห็นท่านแบงค์
ไม่นี่คือเราเหลือกันแค่สี่คนนะ
ผมคิดว่าเป็นท่านเกรซผมเลยโหวตไปก่อนเพราะว่าท่านนกบอกว่ามีแค่เราสองคนไงผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นท่านเกรซถ้าผมเชื่อใจท่านนก
เพราะเห็นมี
ถ้าเกก็ทำภารกิจไม่เสร็จ
คือ คือน้องนกฟัง คือเราเห็นท่านแบงค์โหวตเกสเกสโหวตท่านแบงค์แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นท่านแบงค์เราก็เลยโหวตท่านแบงค์แล้ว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 
เอา
ว่าท่านทำไมอ่ะ
ไม่บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันมันไม่ใช่พี่แบงค์อ่ะไม่ใช่ท่านแบงค์อ่ะเรา
ท่าน
เออ
ก็วิ่งไปตรงจุดแอดมินแล้วไปตบเลย
อ่ะได้ได้
ไม่ไม่ท่านนกโหวตผมก่อนก็ได้ถ้าจะให้เสมอ
อ่า
โอเค
อ่ะมันกดได้ที อ้าว
เสร็จเราต้องวิ่งมา
รีบวิ่งไปท่าน
เฮ้ย เกสผัวเราอย่างนั้นคืออะไรวะ
<laughs> ก็ไม่ใช่เราไง
อันแบงค์ไม่รู้ว่าบทใคร
เออเห็นไหมเราว่าเราท่านแบงค์
God damn it
เย้
ท่านเกรซ
โอ้ย
ไปไหน
เขาเกมผิดพี่แบงค์นึกว่าเขาโหวตพี่เกตคนนึง
ต้องบอกต้องบอกให้โหวต
อ่าฮะ ไม่มีใครโหวต
ผมไม่แน่ใจทั้งสองคนไงผมเลยต้องถามคะแนนกันก่อน
คือเราเห็นเลยว่าท่านแบงค์อะฟันนิวคุงชึก
ท่านแบงค์
คือ
แล้วเราก็หัน
อ่านเกม
ตอน
ไปมอง
พลาดไปหน่อยท่าน
ตอนท่านแบงค์ฟันนิวคุงอะเรากดปลดล็อกประตูอยู่ไงเรามองไม่เห็นจอ
ผมพูดผิดท่านผมเลย
ก็เปิดประตูอยู่ใช่
เราก็เห็น
อ๋อ
ใช่
พอดี
แต่เธอต้องรอฟังบทสนทนาให้หมดก่อนไม่ใช่จู่ๆโหวต
ไม่
อืม
เลย
ก็ก็เมื่อกี้เธอพูดแบบนั้นไงฉันก็เลยเข้าใจแล้วไงแล้วเธอเข้าใจว่าฉันเข้าใจไปยังไงอะ
กด skip
ฉันไม่ได้กดจากสคริปต์ไง
แน่
ไม่ไม่แต่เธอต้องเตรียมกับผมก่อนเพื่อให้แต้มมันออกมาเข้าใจไหม
หมายถึงว่าควรจะไม่รีบกดโหวตก่อนคุยกันก่อนนะเนี่ย
ก็เรามั่นใจว่าเป็นท่านแบงค์อะ
ไม่เธอก็ต้องคุยกับผมก่อน
มั่นใจก็บอกว่ามั่นใจ
เออ
มั่นใจก็ส่วนมั่นใจสิเฮ้ย
เธอไม่ได้เห็นคนฆ่าตรงๆเหมือนผมอ่ะ
แต่ฉันรู้ว่าเกตไม่มีทางฉลาดขนาดนั้นเข้าใจปะ
ผมยังไม่แน่ใจเลย
โอ้
พี่เกตครับพี่เกต
ก็ด่าเกตโง่อะ
มันมันจะจบแล้ว
อะไรสาระ
บอกเลยผีอ่ะลุ้นตัวก่อนมึงเชื่อ กับพี่แกเถอะ
ไม่ ไม่กู support เต็มที่เอ อ
thank you ท่าน
อ้าว กำลังกินขนมเลยค่ะ กดเริ่มตอนกินขนมอยู่ ไม่เป็นไรเราก็กินไปเล่นไปนะคะหิวอ่ะเฮ้ย เล่นมาหลายชั่วโมงติดกันเลยนะเกมตอแหลอันใหม่เนี่ย อืม เฮ้ย เฮ้ย
ไวจริง
ไวเกินไปหรือเปล่า
ตรงไหนท่าน
โอ้โห
ไฟดับแล้วนิวคุงก็กองอยู่เป็นศพอยู่ตรงไฟดับ
สองเลยเหรอ
โอ
ๆตรงไฟ้ดับ
ไปดับ
อืม
ไฟดับ
แล้วเหมือนเมื่อกี้ถ้าเราดูไม่ผิดเราคือเราเห็นคุณครูวิ่งผ่านไป
อ้าว
เราเหรอ
อ้าว
โอ้
ใช่ใช่เราจะพูดอยู่เหมือนกัน
เอ้ ย
อ้าวครู
ไงจะแก้ตัวไหมท่าน
ผมกำลังส่องกล้องอยู่เลยเมื่อกี้นี่
ข้างไฟท่านกล้องมันอยู่ข้างไฟเลยห้องกล้อง
ไม่แต่คุณครูอยู่
ใช่นั่นแหละ
เขาบอกว่าอยู่
กับเรานะห้อง
ก็
กล้องอ่ะ
ห้องที่มีจาน
ก็อยู่ตรงนั้นไงเขาท่านก็
ไม่เมื่อกี้
ดาวเทียมนะ
อยู่ตรงนั้นไง
ผมเดินสวนอยู่ไม่รู้ตัวเหลืองหรือตัวน้ำตาลที่เมื่อกี้ที่เห็นอยู่แวบๆอ่ะ
คุณครูอยู่กับพี่นะพี่เห็นนะ
ใช่แต่ผมส่องไฟส่องกล้องอยู่อ่ะเมื่อกี้
ไม่แต่กล้องมันก็อยู่ข้างๆห้องไฟเลยท่านมันอยู่ติดกันเลย
ไม่คือผมอันนั้นคืองานแรกที่ผมต้องไปทำ
มันชัดมากเลยนะ
ไม่ไม่แต่เราเชื่อว่าคุณครูไม่ได้ทำนะ
ไง เออแต่ถ้าจะโหวตก็แล้วแต่เลย
อ๋อ มีคนน่ะแต่เราแต่ไม่แน่เราไม่แน่ใจสีแต่เราเหมือนเห็นเป็นคุณครูไงแต่ไฟดับแท้ๆทำไมไม่วิ่งไปเปิดไฟเราก็เลยงงพอเราวิ่งเข้าไปตรงจุดที่เป็นไฟดับปุ๊บเห็นศพนิวคุงเราก็เลยเฮ้ย
ได้ตรงไหนนะศพที่คุณตรงไหนนะ
อยู่ตรงที่เปิดไฟเลยแล้วเราก็เลยสงสัยไงว่าทำไมคุณครูไม่ไปเปิดไฟทั้งที่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้นน่ะ
อื ม
ก็อย่างที่เราบอกไงว่าเราเราแบบเรียงลำดับความสำคัญบางทีเรียงผิด
อืมนั่นแหละเห็นคุณครูไม่ยอมไปเปิดไฟไงแล้วเราก็เลยเดินไปตรงที่จุดเปิดไฟแล้วเห็นนิวคุงเป็นศพแล้วเราก็เลยเฮ้ยหรือว่าคุณครูว่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืมก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราสงสัยคุณครูแต่เราไม่ชัวร์ ละกัน
อ่า
จะไม่ชัวร์ก็ skip ก่อนไหมท่านไป skip ไปก่อนดีกว่าก็ได้
เพราะว่าเกต ไม่ชัวร์เพราะว่าเกตบอกเป็นพยานให้คุณครู ตอนนี้ค่ะ สงสัยคุณครูมากค่ะแต่ว่า เกตบอกเป็นพยานให้ซึ่งกิฟพยานพยานปากเกตนี่ก็ไม่แน่ใจว่าน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะคะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แต่ตอนนี้คือ คนที่อาจจะตายได้คือกิฟค่ะเพราะว่าเราเราเปิดเผยแล้วไงเหมือนเราเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆใช่ไหมเพราะว่าเรา เราเห็นศพอีกอย่างถ้าคุณครูเป็นคนร้ายคุณครูอาจจะมาฆ่าเราปิดปากหรือเปล่าหรือคนร้ายอาจจะมาฆ่าเราเพื่อที่จะ โยนความผิดให้คุณครูอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ เออเพราะฉะนั้นก็แล้วคุณครูวิ่งตามมาเฮ้ย ยังไงเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม โอเคปึ๊บ แดงไป อ่า อันนี้มันไม่ทำงานโอเคแล้วเราก็เข้าห้องนี้ <gasps> เราเจอศพเกต
ที่ศพพี่เกตอยู่ไหนอ่ะ
ที่ไหน
โอเคครับผม
อยู่ตรงที่ดูดาวด้านขวาบนฮะ ตรงที่มันมีจรวดที่บนล็อก
อืม
อืม
ได้อะ
อ่า
ผมกำลังจะขึ้นไปเลย
แต่ว่าเราไม่เจอใครอยู่แถวนี้นะ ที่เราเห็นใกล้สุดก็คือเป็นโซล่าแต่
โอเค
อืม
โซล่ายังเดินมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นไม่น่าใช่มั้งมั้งนะ
ผมอยู่ด้านซ้ายผมช่วยเปิด reactor รอบหนึ่งแล้วก็ทำ quest อยู่ตรงฝั่งนู้น
ก็อยู่ด้านซ้ายซ้ายซ้ายเหมือนกัน
ผมกำลัง ดาวน์โหลดไฟล์อยู่ด้านล่าง
แต่หนูไม่เห็นแท่นแบงค์เลยนะด้านซ้ายอ่ะ
ผมอยู่ห้องกล้องเมื่อกี้ผมดูกล้องเพิ่งจะออกมา
อันนี้คือเรายังไม่เจอคนร้ายเลย
ห้องเหรอทำไมหนูผ่าน
ใกล้ๆไฟ
เลยใช่ไหม ยังไม่เจอคนร้ายเลยใช่ไหมเนี่ย
เราตามสูตร
ไม่เห็นท่านเหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้คือไม่โหวตเราไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเพราะว่า เออฆาตกรฆ่าอีกคนเดียวคือจบเกมเลยอ่ะ
อืม
มันต้องโหวตอ่ะ
โหวตมั่วมันจะโหวตมั่ว
ท่านคือท่านว่า
มั่ว
ยังไง
ท่านครูที่ท่านสงสัยตอนแรก
เลยเหรอ
ยังไงคุณครูก็น่าสงสัย
ได้ป่ะ ท่านยังสงสัยท่านครูอยู่ไหมท่านกิฟ
เราเปลี่ยนจากคุณครูเป็นโซล่ากับท่านแบงค์แทนแล้วเมื่อกี้
อืม
<laughs>
เมื่อกี้ผมช่วยทำ reactor ไม่มีใครเห็นเลยผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันต้องทำสองฝั่ง
ไม่เห็นแต่เราเห็นคุณครูกด อะไรบางอย่างอยู่
กดอะไรอ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนสแกนอะไรสักอย่างอะกับ
ผมกด ผมกดอ่าสแกนรูดการ์ดครับผม
ท่านสีส้มกับท่าน
เออใช่สแกนรูดการ์ดกับเราอยู่ใช่เมื่อกี้เรา
ก็เห็นเหรอ
ใช่
เห็นแล้วรูดรูดผ่านด้วย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่น่าใช่คุณครูแน่นอน น้องไม้ต้องน้องไม้ต้องเลือกแล้วน้องไม้จะโหวตใคร
อืม
หนูไม่เห็น
เราเพิ่ง
คุณครูจิ้ม
หนูเอาพี่แบงค์
จะเดินมาหา
จุ่มก่อนไหมคุณครู
ก่อนแล้วกันเอาพี่
เจอเนี่ย
ไม่คือผม
แบงค์ก่อน
อ่าทั้งแบงค์แล้วกันนะ
ผมเดินมาเจอท่าน
อ่ะ
ท่านแบงค์อ่ะ
กิฟกับท่านสีส้มอ่ะ
ท่านแบงค์ดูฉลาดแล้วเอาท่านแบงค์ก่อนถ้าท่านแบงค์ใช่ต่อไปก็โหวตโซล่าไม่ก็น้องไม้นะคุณครูเรา
อะไรเนี่ย เจอฟ้า
โอ้โห
สงสัยมากเลยแต่น้องไม้เราไม่ค่อยเห็นตัว
ท่านแบงค์มาท่านมา รับชะตากรรมไปท่าน
เออ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้หนูไปติดติดดึกด้วยก็ได้
มาใกล้มาท่านแรก
ใช่หรือเปล่าท่านความเป็นจริงท่านเป็นหรือเปล่า
เกิด quest ใครบ้าง
เปิดเผยมา
ไม่ใช่อะท่านท่านเอาอะไรมาพูด
อ่าใช่ไหม
ผมจะใช่ได้ยังไง
โอ้
โอ้โห
เมื่อกี้ผมว่าทีมเดิมแล้วแหละ
เมื่อกี้ทำไมโซล่าเสียงแปลกๆโอ้ย ปิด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  เอ้ยใช่ว่าทีมเดิมว่ะ น้องไม้อยู่ไหนเนี่ยน้องไม้ คือเนี่ยตอนนี้นะคะถ้าหากว่า ถ้ามีคนตายคือแบบ เราต้องรีบกดโหวตก่อนอะ เฮ้ยคุณครูเอาคุณครูอยู่นี่ ไปด้วยกันไปด้วยกันคุณครู ไฟมันดับอะน้องไม้อาจจะตายแล้วก็ได้นะ ครูมานี่ก่อนครู ไม่เป็นครูทิ้งเราอย่างเงี้ย คุณครูมา ไปกดโหวตห้องกลางเหอะ ชัวร์คุณครูชัวร์
ชัดเจนเลยคุณ
โอ้
มา
ชัดเจนเลยไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอกโซล่า
เออไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก
อะไรอ่ะ
กูว่าแล้วตูมั่นใจแล้วว่ามึงแน่นอน
ใช่เลย
นี่ไง
<laughs> ตายไปนะ
ท่านทำไมถึงฆ่าไม่ได้สักคนถ้าผมไม่โดนโหวตก่อน
เราคนครูอยู่ด้วยกันตลอดเลย
เฮ้ย
ท่านฆ่าได้ก็ชนะไปแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ฆ่า
ประเด็นคือผมมั่นใจมากเลยคือแบบเห็นคลิปไปตรงนั้นพอดีตรงจุดที่ผมจะไปพอดีคือชัวร์ละ
ผม มันแดง
เออรู้ไหม
ท่าน
เออ
น้องไม้เนี่ยน่าสงสารมาก
หายกับเจอได้ไง
อะอะไรนะนก
ผีนี่คือเห็นโซล่าวิ่งแบบวิ่งแจ้นเลยแจ้นหาปู
ตายแล้ว
เราวิ่งวิ่งหาหาเราคุณครูเหรอ
ผมรอท่านโซล่าฆ่าอีกคนก็ชนะไปแล้ว
หาไม่เจอ
คือเรากับคุณครูยืนด้วยกันตลอดเลยไม่เดินไปเดินมาแล้วเดินมาเจอซากน้องไม้ซากแครอทโดนกินเนี้ยก็เลยแบบ
จริงๆเราก็ อ่า ใช่
ชัดเจนมาก
จริงๆจริงๆผมว่าคุณกิฟต์น่าจะเอะใจตั้งแต่ตอนที่ท่านแบงค์ตายแล้วโซล่าร้องแล้วล่ะผมจะกดปุ่มแล้วเนี่ยเอาจริงๆว่า
ใช่ตอนจริงๆตอนนั้นเราก็บอกเราคิดแล้วกะยืนกดปุ่มแล้วแต่เห็นคุณครูกับน้องไม้ออกห้องไปไงเราก็เลยออกไปด้วยไง
เขาร้องแปลกขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตะลองเดี๋ยวตะลองแตก
เออ
ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะอยู่แค่ที่นี่หรือเปล่าแล้วดูว่ามีใครตายไหม
แบบนี้ทุก ตะลองแตกแบบนี้ทุกคนอ่ะ
อืม
นั่นแหละมีมีน้องไม้มีน้องไม้
คือตอนเดินไปกดกับคุณครูก็คิดในใจไว้แล้วนะน้องไม้น่า
น้องไม้ตายแล้ว
เอง
จะไม่รอดแล้ว
ทิ้งกันเฉย
ลง
โหแล้วเราก็ไม่ได้เห็นฆาตกรเลยเหมือนเกมมันแกล้งอ่ะอ่ะดูดิคือนี่เล่นมาตั้งแต่เที่ยงคืนจนตีสี่นะคะไม่ได้เป็นฆาตกรเลยเที่ยงคืนจนตีสี่ชั่วโมงน้องน้องๆคิดดูนี่เล่นมาสี่ชั่วโมงไม่ได้เป็นฆาตกรอ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเกินไปแล้ว มันจะเกินไปแล้วห้องในมีสองคน หุย อ้าว
ถามจริงไม่มีใครเห็นศพเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยเว้ย
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยท่าน
ไปเพิ่งมา
ข้างบนป่ะ
อยู่หน้าทางเปิดเลยข้างบนเออ
เออนั่นแหละผมก็ว่าผมเห็นปุ่ม
บนขวาซ้าย
report ขึ้นแวบ
เออเรามากับคุณครู
เมื่อกี้
ไม่ใช่
แกอยู่ตรงเครื่องเปิดไฟกับฉันป่ะ
ก็ตาม ก็ใช่ไง เดินมันออก
แกเพิ่งเดินลงมาใช่ป่ะ
ผมฝั่งดูดาวใครมาดูดาว
เดินออกมาพร้อมกันนะครูออกมาปุ๊บก็แบบ
เออ
เออเมื่อกี้นี่ทางขวาเห็นสีดำด้วย
ตอนแรกฉันเข้าไปฉันไม่เห็นแกนะ
ก็ตอนก็ตอนนั้นอ่ะฉันเห็นไฟดับใช่ไหมกำลังวิ่งขึ้นไปพอแต่เข้าไปปุ๊บอ้าวมีครูอยู่ด้วยว่ะเราเราเห็นคนที่แบบเดินออกมาจากศพอะเป็นคนชุดสีเข้มๆท่านแบงค์หรือเปล่า
ท่านแบงค์กาเบโล
ๆไม่ใช่ผมผมว่าผมบอกแล้วไงผมวิ่งผ่านมาผมก็อยู่กับท่านโซล่าผมวิ่งผ่านมาผมไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นมา
วิ่งผ่านมาไปไหนมา
ผมขึ้นมาท่านแบงค์
ไม่ผมอยู่ข้างหน้าผมคือคนที่ท่านเห็นวิ่งผ่านไปแต่ผมไม่เห็นศพตอนแรกผมก็บอกว่าเอาท่านเห็นแล้วผมไม่เห็นผมเพิ่งจะเห็นศพปุ่ม report
ท่านแบงค์บอกก่อนหน้านี้ว่าท่านเห็นแดงแดง report ขึ้นมา
ใช่ผมเห็นปุ่ม report แต่ผมไม่เห็นศพผมเลยไม่กด
แล้วทำไมท่านไม่กด
ผมยังไม่เห็นผมยังไม่รู้ตัวมันอยู่ไหนผมไม่เห็นผมเลยไม่กดเพราะผมเห็นขึ้นมาท่านก็ท่านโซล่าก็ report ก่อนผมผมเดินผ่านมาแล้ว
อ๋อ
ท่านโซล่าเห็นผมวิ่งผ่านมานั่นแหละผมเพิ่งจะวิ่งผ่านไป
โอเคผมจะตามติดท่านแบงค์เลย
โอเคครับผม
ตามติดหาเพื่อนไปตามด้วยนะฮัลโหล
เอา
เออ
ตามด้วยนะ
ถ้าผมตายท่านโซล่านะถ้าผมตายท่านโซ
ไม่ตามเสร็จแล้วกลับมาเป็นศพ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเราตายก็ท่านแบงค์นั่นแหละ
ล่านะ โอเค
เออโอเค
เออ
ถ้าแมนตายอ่ะ
ก็โซล่านั่นแหละ
ก็โซล่าไง อีผี
ตอนนี้ก็มีคนตายเพิ่มหรือยังนะ ไอห้องนี้มันลำบากค่ะ คนร้ายก็เลยไม่ค่อยเข้ามา เนี่ย เคสไม่น่าใช่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ โอเค เกตเกตยังไงเกตไปไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปไปไป อ๋อ ต้องไปกดแล้วล่ะค่ะ ไฟอ่ะ นกเป็นคนเดินมากด โอเค เกตก็เดินมา ท่านแบงค์ เรามี quest อยู่ตรงนี้ ทุกคนช่วยมาด้วยกัน ฉันเจอศพคุณครู
อืม
อืม
เมื่อกี้วิ่งลงมาพร้อมกันนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
ท่านโซล่าเขาวิ่งออกไปจากผมท่านอ่ะแล้วเขาตายเลยเนี่ย
อ้าว <laughs> แต่
ฆาตกรไม่รู้ว่าเขาตายผมจะโดนโบยเด้อไม่ใช่ผมนะผมช่วย reactor อยู่ท่านนกเห็นใช่ไหมท่านก็เห็นผม
เรา
อยู่ให้อยู่ยืนรอ
ยืนค้างอยู่
เกสเธอสงสัยใคร
แต่ไม่มีใครไปกดฝั่งนู้นไงผมก็เลยรออยู่
ผมสงสัยน้องไมค์เพราะน้องไมค์อยู่ทางด้านขวาที่นั่นน่ะ
ใช่ เราฉันก็สงสัยน้องไม้ และฉันมั่นใจว่าเกตไม่ใช่
เพราะเราอ่ะ
เพราะเราดูเกตทั้งเกมเลย
เราทำภารกิจเสร็จแล้วไงเราก็เลยไม่มีอะไรทำเดิน
อืม
เออแล้วเกตก็เดินตามเราช่วยรอเหมือนอยู่เป็นเพื่อนเราตอนเราทำภารกิจ
วนไปวนมาวนมา
มีอะไรเถียงได้ไหมไหมน้องไมค์
ว่าไงท่าน
ก็ไม่มี
อ้าว
โอ้โห
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีที่ที่มีคนยืนยันเลยอ่ะ
งั้นก็ลาก่อนท่าน
ทำ quest เสร็จยังเอางี้ดีกว่าในกลุ่มนี้ใครทำ quest เสร็จแล้วใ
ทำ quest อะไรมาท่าน
เสร็จแล้ว
ครทำ quest เสร็จแล้ว
อืม
เราเหลืออีกหนึ่งอัน
ผมยังไม่เสร็จผมเลยอีก
เออเพนเพเสร็จป่ะ
ผมเลยอีกหนึ่งอัน
ไม่ได้แต่ฆาตกรยังไม่ตายเลย
เรา ก็ใช่ไงคือพี่เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
ต้องโหวตอ่ะ
ฆาตกร
อืม
เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่มีฆาตกรตายเลยเหรอ
ฆาตกรยังไม่ตายเลยนะยังไม่โหวตเลย
งั้นเราเราขอโหวตน้องไมค์ก่อนเลยแล้วกันนะเราสงสัยมาก
โหวต
<laughs> เหมือนกัน
โอเค
ไม่รู้แพ้ชนะตัดสินตรงนี้แหละ
อ๋อม
ผม
<laughs>
นั่นไง
ใช่
นั่นไง
เหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหมโอ้ย
ใช่จริงด้วย
คนหนึ่งคนหนึ่ง
เลยคนเลยคน
ฉันว่านะคือเกตไม่ใช่แน่ไม่โทรีก็ท่านแบงค์อะแต่ฉันว่าท่านแบงค์อะ ปาเกตเฮ้ยทำไมท่านแบงค์ไม่อยู่กับเรา เฮ้ยเนียนเกินไปละไปกันเป็นคู่แบบนี้เนียนเกินไปแล้วอ่ะ ยังไงเนี่ยใครวะไม่นกก็ท่านแบงค์อ่ะ เฮ้ย บอกเลยไม่นกก็ท่าน ไม่นกก็ท่านแบงค์แน่ใครสักคนน่ะโอ้ยแล้วเราจะเชื่อใครเนี่ย
บอกก่อนนะว่าผมวิ่งนำออกมาก่อนไม่ต้องเลยผมวิ่งนำออกมาก่อน
เออผมพูดแค่นี้กันว่าท่านนกเขาไม่ได้ซ่อมไฟตอนที่เราเข้ามาเนี่ยท่านกิฟเขาอยู่ข้างในแต่เขาไม่ได้ซ่อม ผมไม่อยากจะโทษท่านนกกับท่านกิฟ <laughs> ไม่อยากจะยุ่ง
แต่ว่านกก็มีเหตุผลที่จะไม่ซ่อมเพราะว่าเกสเป็นคนซ่อมอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่ท่านแบงค์หรือเปล่า
จริงเหรอท่าน
ตอนแรกเราก็ตอนแรกเราสงสัยนกอยู่เหมือนกันแต่พอเราเดินเข้ามาข้างในที่ซ่อมไฟก็เห็นเกตยืนซ่อมไฟอยู่ก็เลยคิดว่าอ๋อนกก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องซ่อมนกอาจจะยืน protect อยู่
แล้วบอกก่อนผมจะไม่ไปยืนทับกับชาวบ้านเขาถ้าเท่าที่เห็นนะ
หรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ผมผมโหวตแล้วกันผมผมไม่ยุ่งไม่กล้ายุ่ง
อ่ะคุณต้องโหวตแล้วแหละนก คิดว่าหวังว่านกคงจะไม่แบบ
คำถามนี้คือ อันนี้คือใครโหวตใคร
ฉันโหวตท่านแบงค์ไป
ผมโหวตท่านกิฟ
ฉันน่ะยืน protect กับเกสมาตลอด
ผมไม่รู้ว่าแล้วแต่กันนะ
สี่สิบวิแห่งความรอ
ดูดูทำท่าดินก โหวตสักที
มันเลือกยากนะเฮ้ย
เลือกยากตรงไหนว่าฉันโคตรจะบริสุทธิ์ใจเลย
ระหว่างความถูกต้องกับความรู้สึกตัวเองอะ
ความถูกต้องกับความรู้สึกตัวเองคืออะไร
อืม โอ้โห
แล้ว นางปล่อยให้คนอื่นกดโหวตไปก่อนด้วยนะ
เอาเลยท่าน
เอาเอาตามความถูกต้องเลยกัน
เอ้า
เอ้าทำไมอย่างนั้นนะท่าน
เอา อะไรอะนก
จำ
จะมาโหวตใส่ฉันเพื่ออะไรนก
กดจ้าปุ่มปุ่มสิบวิ นั่นไง
นก โง่นก
เธอบอกว่าตะกี้เธอบอกว่าเธอโหวตท่านแบงค์
ก็ฉันต้องโหวตท่านแบงค์นี่ก็ท่านแบงค์เป็น
ท่านแบงค์เป็นเธอ ใครจะรู้หรอก เออ
โอ้ย
ท่านแบงค์ลอยอยู่ซ้ายบน
โอ้โห
ยังไงก็ตาย
มีความตายอย่างเดียวเท่านั้นที่เป็นทางเลือก
อืมขออภัยท่าน
ฉันละงงเลย
ขอโทษนะพี่แบงค์หนูลืมไปว่านั่นมันโซลาห้ามฆ่า
เออขออภัยจริงท่าน
คืออยากจะบอกคือตอนนกพูด
หนูขอโทษ
ตอนนกพูดอ่ะเรา
หนูลืมไปว่านั่นโซลาว่าห้ามฆ่า
คือเรา
งงอ่ะ
เราก็เราก็บอกแล้วนะว่าท่านแบงค์อ่ะต้องเป็นแน่ๆถ้าเราตายโหวตเลย
คือ คิดดูว่าปกติท่านแบงค์จะไม่แบบทำเสียงแบบร้องไห้หรืออะไรแบบนี้ไง
เออท่านแบงค์ทำเสียงดู
อันนี้คือแบบเสียงแบบอย่างนั้นอ่ะ
กระแดะมากเลยอ่ะ
เธอไม่ต้องมาเธอเลยในเมื่อเธอก็ไม่ได้แย้ง
ฮะฉันไม่ได้แย้งอะไรฉันบอกว่านก
โอ้กิฟกิฟแย้งตลอดเวลาเลยนะจริง
เฮ้ยเราแย้งเธอฉันแย้งตลอดว่า
นี่
ไม่ไอเรื่องทำเสียงหรืออะไรอ่ะเธอ
นกโหวตสิโหวต
นก
บอกแค่ว่านั่นแหละ
นกจริงๆอ่ะ
ๆไม่ไม่คือกิฟพูดบอกว่ากิฟอะอยู่กับพี่ตลอดเวลา
ใช
ต่ลอดทั้งเกมเลย
ไม่ก็บอกผมเคยบอกไปแล้วว่าอย่าวิ่งซ้อนกันแล้วผมเป็นคนปลดล็อกประตูแล้วก็ยังอุตส่าห์มาทอนซ้อนกัน
เออ
ท่านแบงค์บทใคร
ท่านแบงค์โหวตนกไง
อ๋อ
เออท่านแบงค์โหวตนก
ใช่ผมโหวตนก
มันต้องไหนไม่หมด
แล้ว และ
เพราะผมนึกว่าท่านกิฟต์เขาจะเชื่อผม
โอ้โหท่านแบงค์แล้วท่านแบงค์เสียงทำเสียงร้องไห้เลยนะโคตร
อ๋อ
คือ
แย่
ไม่รู้ผมลองดู
คือเรามั่นใจว่าน่าจะท่านแบงค์แน่ๆเพราะว่านก
ใช้ได้ด้วย
เรา
นกเป็นคนบอกเองว่านกปลดล็อกประตูแล้วเดินออกมาก่อน แล้วเราเดินมาคนที่สองแล้วท่านแบงค์คนที่สามกับเกสอยู่ตรงประตูแล้วเกสตายก็แสดงว่าเกสน่าจะตายเพราะท่านแบงค์ไงเพราะนกออกมาก่อนแล้ว
คือ
ก็ไม่น่าจะเป็นนก
ก็หลักฐานไม่พอทั้งคู่ผมก็ไม่ได้อยู่กับทั้งคู่ตั้งแต่ต้นเกมนะเฮ้ย
แต่ฉันมีพยานนะพยานตายไปแล้วก็เถอะ
ก็พยานตายไงก็เพราะพยานตายแล้วใครจะเอาความเชื่อถือตรงนี้จากไหน
พยายามตายก็พูดไม่ได้
โห เธอไม่ได้แบบจำสิ่งที่พยานพูดมาก่อนหน้านี้เหรอ
อยากจะพูดจะตายผีอ่ะ
เออ
ผีนี่อยากจะพูดมากแต่พูด
ใช่อยากจะ
ใจแบบ
ไม่ได้
พูดเหลือเกิน
สั่นเลยผีเนี่ย
โอ้เปิด
คือบอกคือบอก
ไอหัว
ไม่
เลยว่า
เหลืองเหลืองอ่ะเมื่อไหร่จะเข้ามาไอหัวเหลืองอ่ะ
เปิดไม่
เออ
ไม่แล้วประเด็นอะคือ
เออ
โดนหลุดออกมาตลอดเลย
แบบว่า
ไงเกตไงเกต
เนี่ย
รอบที่แล้วอะ
ปกติเปิดไมค์กันไว้
เปิดไมค์กันไว้ไงไม่ปิดไมค์กันไง
เราเลยพูดไม่ได้
เลยพูดไม่ได้ไง
เออใช่
บ่นไม่ได้
ลืมไงมันเดือดเดือดอยู่ไงเดือดอยู่เฮ้ยมันเหลือแค่นี้แล้วไงมันยังไงวะเนี่ย
เดือด
เราก็กำลังจะอ้าอ้าอ้าวยังเปิดไมค์กันอยู่นี่ว่า
เออ
ท่านเปิดไมค์
อยู่พูดทุกครั้งที่อยู่
ถามอะไร
เสียงแล้ว
พูดแต่ว่าตายตายแน่
คือแบบ
เขาเรียกว่ากำลัง
ตอน
ผมไม่รู้ผมปิดไฟ
อินอินติดลมอินติดลม
เห็นเห็นท่านแบงค์อยู่ข้างบนไงก็เลยคิดว่าจบพอดี
ตอนท่านแบงค์ตอนท่านแบงค์เรียกน้ำตาเนี่ยเรา
ไม่มีใครนะ
ผมอ่ะ
บอก
สงสัยท่านแบงค์อยู่แล้วแต่จากหลักฐานน่ะผมเอาตามความถูกต้องก็คือเธอยืนอยู่ข้างศพมากที่สุด
โอ้
เข้าใจปะ
ย ฉันไม่ได้ยืนอยู่ข้างศพนะฉันเดินเลยออกมาแล้ว
ไม่ข้างเธอจะเอาอะไรกับมุมกล้องแต่คนไม่เหมือนกันอ่ะ
มุมกล้องฉันนั้นเห็นเดินออกมาแล้วไงส่วนนกเดินไปไกลกว่านั้นใช่ไหมล่ะแล้วฉันเดินออกมาแล้ว
ไม่รู้ป่ะพี่อะ เข้าใจนกว่าไงรู้ป่ะที่นกบอกว่าผมจะเอาถูกต้องหรือว่าเอาตามใจตัวเองตามใจคืออยากฆ่ากิฟแต่ถูกต้องคือฆ่าท่านแบงค์ในความคิดพี่
เออใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเกสเราก็นึกอย่างนั้นเหมือนกัน
จากใจตัวเองก็คือผมสงสัยท่านแบงค์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเอาตามความถูกต้องอ่ะคือผมจะอิงจากหลักฐานจากสถานที่เกิดเหตุว่าใครอยู่ใกล้ศพมากที่สุดจากการตอนโดนฆ่า
อ๋อ
ท่านแบงค์ไง
อืม
เออมุมกล้องฉันเห็นท่านแบงค์ไง ป้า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 ต่อต่อต่อ
จะตายแล้วกันนะตอนนี้ตีห้าแล้วเดี๋ยว
โอเค
ครับผม
ยาว
ประเด็นคือตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยตีสี่ห้าสิบสี่เราไม่ได้เป็นเลย
ยาวมาก
เกือบห้าชั่วโมงเราไม่ได้เป็นเลย
ไงเราว่ากันได้ ส่งท้ายคุณคิดตรงนี้คุณคิดต้องเริ่มแล้วจบนะออกมา
ใช่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มามามา
มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ฉันอะ มันไม่ยอมมันไม่เล่าอ่ะ เศร้าเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกินไปแล้ว เราไม่ได้เป็นเลย ตลอดห้าชั่วโมงที่ผ่านมา ตลอดที่อัดมา ไม่ได้เป็นเลย ทำไมกันนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้น้องคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะหรือเพราะพี่ดวงซวย ใช่ไหมการที่ไม่ได้เป็นการดวงซวยหรือเปล่าคือเราอยากเป็นแต่เราไม่ได้เป็นคือดวงซวยแหละใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้พี่กิ๊ฟดวงไม่ค่อยดีค่ะเออเนาะทำช่องก็โดนคนแฮ็ก อยู่เฉยๆก็โดนบูลลี่อะไรเงี้ยเออขนาดเล่นเกมฆาตกรยังไม่ได้เป็นฆาตกรเลยอ่ะ มัน เฮ้ย
ทุกคนครับทราบโซลาครับ ห้องออกซิเจนครับ
อืม
เจอศพครับ
อืม
ตรงไหนอ่ะซ้ายล่างปะหรือตรงไหน
สายล่างที่ผมเดินถ่ายจากนิวคุงมาหน่อยนึงอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
แต่พี่เดินไป
อ้าวแล้วแล้วมันยังไงฮะท่านพูดเหมือนมีอะไร
นิวคุงก็ได้ยินเสียงดังโฉะใช่ไหมไม่ใช่ฝีมือผมบอกก่อน
ผม
อ้าว
เดินไปแก้ puzzle ใกล้ๆเลยไม่รู้แต่เห็นเกตขึ้นมาสวน อืม
เออไม่เจอใครอะเจอแค่นก
เห็นคนเดิน ขึ้นมาแค่นี้แหละ
กำลังยืนกดอะไรอยู่ในมุมมุมห้องอะ
ไม่รู้อะ
เอา skip ก่อนแล้วกัน
อ่าอ่า ตะกี้ปวดกันแล้วกัน
ยังไม่ชัดเจน
ทำไมนะทำไมเราไม่ได้เป็นล่ะทำไมเราไม่ได้เป็น เซ็ง อะไรเนี่ย อ่าอ๋อนี่เช็คชีพจร ดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะคะเซ็งมาก มันเซ็งมากงอนหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าถ้าต่อไปเราเป็นฆาตกรเงี้ยมันก็จะทำให้เรา เอ่อ เรียกว่าอะไรอะมันมันไม่เก่งอะเป็นฆาตกรที่ไม่เก่งอะเพราะไม่ได้เป็นฆาตกรบ่อยๆอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ ไปยังติดวิ อยู่ในนี้ได้ไงวะ อืม ตอนนี้ quest เราเสร็จวิ โอ้
ยังไงท่าน
เจอตรงไหนฮะ
ผม ไม่ไม่เจอผมเห็นตั้งแต่ก่อนไฟไฟดับว่านกตายแล้วแต่ผมกดไม่ทันไฟดับพอดี
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เลยตอนไฟดับไฟมาผมเลยจะวิ่งกลับไปห้องเพื่อกด
เห็นนกตายที่
ผมค่อนข้างมั่นใจว่า
นิวเห็นตอนไหนอะ เช็คชีพจรเหรอ
เออใช่ชีพจรผม
อืม
เห็นท่านแบงค์วิ่งตามผมเต็มที่ผมหนีท่านแบงค์กลับมาแล้วค่อยเห็นนกมีเป็นนกขึ้นตายผมดูคุณกิ๊ฟคุณกิ๊ฟน่าจะไม่ไม่ใช่คนร้าย
อืม
เมื่อกี้ผมวิ่งไปสแกนแต่ว่าท่านนิวดันวิ่งหนีไปก่อนไม่ได้เห็นผมสแกนอยู่ตรงมุม <laughs> ผมจะวิ่งไปสแกนตรงแลบ
กลัว
เออแต่ท่านวิ่งหนีไปก่อนตอนนั้นไม่ได้เห็นผมพอดีผมเลยแย่
ผมกลัวมาก
ไฟดับปุ๊บผมก็เลยเข้าไปดูในที่จะไปซ่อมไฟแล้วเห็นคุณกิฟกำลังยืนอยู่พอดี
อืม
มันระ
ก็เรามาเปิด
อืม
มันระบุ
ไฟไง
ซึ่งซึ่งคุณกิฟซ่อมเสร็จพอดี
แล้ว
คุณจะมาฆ่าคุณกิ๊ฟใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยเดินออกไม่ได้จะมาฆ่าคุณกิฟผมก็เลยเดินออกเพราะเห็นเขาทำเสร็จแล้ว
แต่คือมันไม่มีเบาะแสเลยอะ
พวกไปด้วยกันอะใครใครใครพักเสียงแต่ละคน
ใช่
ผมเลยสองสาม
เออเรา
เราอยู่ตรง
อันเลย
อืม
อันสุดท้ายเรากำลังจะเสร็จแต่พอดีมีคนกดโหวตก่อนอะ
งั้นตามคุณกิ๊ฟไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณกิ๊ฟหมุน
ผมเหลืออันเดียว
อ่าตามกิฟตามกิฟ
สามรอบแล้วตามผมไปแล้วกัน
โอเค
โอเค
แล้ว
โอเคค่ะ
ได้ได้ได้
ก็
skip skip ก่อน
ได้
โอเค
อืม
<laughs> แล้ววิ่งยาวกันห้าคน โอเค เดี๋ยวคงขี้ส้วม <laughs> ซ่อมส้วม เฮ้ย โอเคคุณครูวิ่งไปเปิดไฟ ต้องมีคนไปเปิดไฟฝั่งนี้ก็คือเราเอง
เย้ โหท่านเฟสอย่างร้ายอ่ะทำไมยังไงฮะ
The The fuck ฮะ
เฮ้ย
เกตใส่พี่เกตใส่ไฟ
ท่านเฟสดักตบคนอยู่ข้างท้ายอ่ะเมื่อกี้แบบโหอย่างเนียนจีจีด้าน
ไม่เอะใจที่ผมบอกเลย ผมก็บอกอยู่ว่าผมสงสัยพี่เกต
เออ
โดนกินท้ายครับ
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นพี่เกด
เอ
ไม่มีใครสงสัยท่านเฟสเลยโหนะโดน
อ ไม่ไม่ได้สงสัยเลย
ใช่
จับไปท้ายแล้วผมก็ไปเล่นท่านกิฟข้างหน้าอีกที
อุ้ยตาย
โอ้
โอ้ย
แล้วแบบน้องไม้ตายเลยไม่มีใครรู้โดยพลังท้าย
เออไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วน้องไม้
ไม่ประเด็นอ่ะคือที่เราบอกว่าเราอยู่ห้องเย็นอ่ะเราฆ่านกในห้องนั้นแหละ
แนบเนียน ใช่ศพท่านนกอยู่ตรงนั้น
โอ้
อ๋อ
ผมเห็นแล้วบอกท่านเฟสนี่ไม่ธรรมดา
ชัดเจนเลย
แม่หรือว่าจะพักเลยอะไว้วันอื่นต่ออะไรอย่างงี้
ได้หมดแหละ
เดี๋ยวท่านกิฟได้เราต่อไปเลย
ผมจะคำว่าพักพอดีกี่โมงแล้ว
ใช่มัน
อ๋อ
สี่ห้า
ห้าตีห้าแล้วห้าชั่วโมงแล้วไม่ได้เป็น
ตีห้าแล้วโอ้โห
โคตรดีเลยกิฟต์โชคดีมาก
ดวง ดวง
ดีเหรอ
ดวงเจ้าทำด้วยอะไร
ได้ลิ้มลองแค่ตอนเล่นไม่เป็น
ตอนเรานั่งอัดแล้วก็แบบนี่นี่เราดวงซวยขนาดแบบอย่างนี้เลยเหรอขนาดช่องโดนแฮ็กไม่พอแล้วยังอยากจะเป็นฆาตกรไม่ได้เป็นเลยเหรอเนี่ยห้าชั่วโมงแล้วก็นั่งบ่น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 
เธอกดกาชายังไงให้ได้เกลือ
อืม
นั่นแหละ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ